สวัสดีค่ะ นี่คือแม่นาดซิตี้ หรือว่าแม่นาดพานทอง อยู่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นที่พักอาศัยของดิฉันเองค่ะ พักอาศัยของดิฉันเอง แม่นาดพานทอง อยู่ติดกับภูเขานะคะ บรรยากาศสวยไหมคะ สนใจมาเที่ยวนะคะ หน้าลำไยก็มีลำไยค่ะ ถ้ามาเที่ยวได้ทานฟรีค่ะ ถ้ามาเที่ยวได้ทานลำไยฟรีนะคะ หน้าลำไยค่ะ เชิญนะคะอำเภอพานจังหวัดเชียงราย บ้านแม่นาด หมู่สิบสามค่ะ ขอเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ